สอง ฟังนะฟังนะคนตัดต่อ1 2 3สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับแอดเบียวนะครับผมแล้วก็วันนี้หลังจากที่เราห่างหายไปนานกับเกมวันพีนะครับผม โอเคเราจะมาดูกันว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะ
เกมหมา
<laughs> เกมอะไรนะ
เกมหมา
เอ้ยเกมก็ดี
เกมกระจอกไอ้เหี้ย
เก็บแทบตายแม่งเกลือโอเค ในส่วนของอีเวนท์ที่เข้ามาแล้วทุกคนก็น่าจะรู้แล้วก็คือมีเหรียญของนิกาแล้วก็เหรียญบอนนี่นะก็อย่าลืมไปเก็บกันอันนี้เหรียญนิกาเนี่ยเป็นเหรียญดีแล้วก็เหรียญนี้ อย่าลืมเหรียญตา
เหรียญดีทำไมไม่เก็บไว้เองวะ
<laughs> ต้องแบ่งกันใช้ โอเคแล้วในส่วนเหรียญของเผ่ามังกรฟ้าก็คือเราจะได้3แท็กอันนี้ผมมีเซตทำไว้แล้ว3แท็กนี้เอาไว้ทำสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับว่า3แท็กเอาไปทำอะไรหนึ่งเลยคือเราไปทำ sup ครับเพราะเวลา sup ตัวละคร อันเนี้ยเราจะขึ้น sup ตัวละครอย่างนี้ใช่ไหมอันเนี้ยผมจัดก่อน อันเนี้ยตอนเนี้ยจากเดิมนะที่ผมอยู่140นิดๆตอนนี้ผม148.2อะนะ ในของสีดำในภาคสีดำส่วนสีเขียวผมอยู่ที่146.3ทีเนี้ย sup อะไอ้พวกตัวละครอย่างเงี้ยครับมันไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้เหรียญที่เกี่ยวกับอะไรก็ได้อันเนี้ยเหรียญที่ผมเก็บมาเห็นปะผมก็มาทำ3ดาว3ดาว9ช่อง boost 2แล้วก็ skill up เต็ม max ไปทีเนี้ยมันก็จะได้ sup ดีๆแล้วทีนี้เราก็อาจจะไปเน้น sup แบบว่าเป็นพวกกลุ่มหมวกฟางลูฟี่ที่แบบว่ามันได้ใช้งานจริงอะไรเงี้ยครับ ID นี้ผมยังไม่ได้เติมนะจะเศษก็จะเป็นตามที่เห็น แล้วก็ อีเวนท์ที่มาใหญ่เลยก็คือสำหรับคนที่ยังไม่มีกราฟนะครับผม อีเวนต์นี้ กราฟ มาให้คุณสุ่มแล้วนะหลังจากฉลองอนิเมะที่เรารอกันมาประมาณครึ่งปี
มังกี้ดีลูกราฟ
<laughs> ตามไหมพี่โจตามไหม
ไม่ตาม
ไม่ตามวันพีซบ้างไหม
ไม่ตาม
ออกจากดิสไป <laughs> ไม่ขายเลยเหรอ อ่ะโอเคมาส่วนเรื่อง rate ต่อคือกราฟเนี่ยตอนนี้มันอยู่ 0.2 ซึ่งเป็น rate ที่ดีนะสำหรับใครที่อยากจะมีกราฟ ก็สุ่มได้แต่ทีเนี้ยถ้าคุณจะสุ่มกราฟเนี่ยโอเคคุณต้องดูเพชรด้วยนะว่าเพชรพอไหมอะไรพอไหมนะ ส่วนตัวละครก็โอเคนะตัวอื่นก็ไม่ได้ติดอะไรแล้วก็อย่าลืมนะมันจะมีไอ้ตู้อะไรอะตู้รายวันอะแป๊บนึง เนี่ยตู้นี้ก็อย่าลืมไปเอานะมันได้10ตัวตอนแรกผมเปิดตกใจมากนึกว่าแบบ4ดาวตัวเดียวอะไรเงี้ยแม่งให้10ตัวเลยเกมแจกปีนี้เกมแจกจัด ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมแป๊บนึงนะ โอม ในตัวของคุซันผมยัด100ไปเรียบร้อยแล้วเศษที่ผมหายไปผมยัดคุซันเป็น100แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยซาโบแล้วก็เอาแชงไปวิ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะ พอยัดซาโบเสร็จผมจะเก็บตรงนี้ยาวๆแล้วหรือไม่ผมอาจจะไม่ยัดเลยอาจจะให้ปล่อยให้แม่งวิ่งไปเลยอะไรเงี้ย ก็จะได้เป็น
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับคนด
คุยกับใครวะ
ู
อ๋อ
<laughs> คุยกับคนดู แหม
อ๋อ
หัวแทบทิ่ม หัวแทบทิ่ม แบบนะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมอ๋อแล้วก็ช่วงนี้ ในแบบที่บอกเหรียญในส่วนของเผ่ามังกรฟ้าเนี่ย ก็อย่าลืมไปเก็บ ให้มันครบแล้วก็มังกรฟ้าสีขาวเดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายคลิปลงนะเป็นคอนเทนต์เดี๋ยวจะลองทำจริงจังสักคลิปหนึ่ง ลองรีวิวดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลย ก็ลองไปเก็บเล่นแรงแล้วก็ผมว่าช่วงนี้เสียเพชรแล้วก็เล่นเล่นในตัวเนี้ยโอเคนะเพราะว่ามันทำให้เรามีเหรียญซับตอนนี้ผมน่าจะเก็บเหรียญอยู่ประมาณ มันดูตรงนี้ได้ปะ แป๊บนะ เอากดอันนี้แก ถ้าผมจำไม่ผิดเหรียญเนี่ย9เนี่ยผมน่าจะมีอยู่เกือบตอนนี้20เหรียญนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้1เหรียญ เนี่ยผมจะพยายามเก็บเนี่ยเหรียญลูฟี่บางทีเราทำมาอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยไปยัดออฟใส่เพิ่มได้ครับมันโชคดีที่ว่ามันใส่ได้ทุกตัวเนี่ย ยัน skill 1เร็วขึ้น13 step ไม่มีพวกอยู่ในตัวเองผมก็เอามาใส่กับคูซันเหมือนกัน เนี่ยนะเราทำเหรียญ9ดาวทำเผื่อไว้ครับเพราะว่ายังไงมันมีผลต่อ ตัวของในการ <coughs> อย่าลืมนะไอ้ตัวนี้มีสำคัญมากนะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากไปเรื่อยๆอย่างผมอะไรเงี้ยก็ดูผมจะใช้วิธีนี้ในตัวของผมนะ ID ผมมีมันเป็น ID ดองมาก่อนใช่ไหมจะมี4ดาว
โม
4 ดาว6 <coughs> 4ดาว6เนี่ย ก็จะดูเป็นตัวพวกลูฟี่มา ตัวที่แบบว่า
โม
ลูฟี่มามันจะได้แท็ก เก่งและตัวลูฟี่มาเนี่ย <laughs>
<laughs>
จะอย่าเดี๋ยวหลุด1 2 3อ่ะลูฟี่มาเนี่ยมันจะได้แท็กทีเนี้ยมันจะได้แท็กเยอะพวกแบบกลุ่มหมวกฟางแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น attacker แล้วก็กัปตันปารามิเซีย แล้วก็รุ่นชั่วร้ายก็ตอนนี้ผมก็ยังมีไม่พอนะแต่ว่าเป็นไปได้ก็ถ้ามีแบบเนี้ยลูฟี่แบบเนี้ยก็หยิบมาปั้นก็ดี เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไล่เก็บเนี่ยบาวไอใช่ปะไม่ใช่บาวแมนอะไรวะไนท์แมร์ ลูฟี่ไนท์แมร์เนี่ยผมก็มาเพิ่งนั่งปั้นเสร็จเลยเดี๋ยวปั้นตัวนี้ต่อแต่เศษผมยังไม่พอนะ โอเคทุกคน ในส่วนเพิ่มเติมอีเวนต์ตอนนี้อะเหลืออีก15ชั่วโมงอย่าลืมไปเล่นนะ แล้วก็รางวัลรอบนี้ รางวัลรอบนี้ สีแดงชีวิตเพิ่ม18เลือด18ดีนะครับอย่างน้อยก็ไปเก็บสัก 2,500 5,000 พอ ก็คนไปเก็บนะแต่ว่านี่ผมยังไม่ได้ในมือถือผมยังไม่ได้เก็บต่อเลย ก็ยังไงทุกคนก็ถ้าคิดถึงกันก็ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมริโป้อะไรเงี้ยผมก็จะตัดลงเรื่อยๆนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากนอนฟังคุยพูดคุยเพลินๆโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็